สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Road Test ที เอช วันนี้เราจะพาไปชมรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดที่หลายคนรอคอยกันมานาน กับ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก Generation ใหม่ที่มาพร้อมความล้ำสมัยทั้งดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะที่เหนือกว่าเดิมอย่างชัดเจน สำหรับรุ่นนี้ Isuzu ได้ปรับปรุงตั้งแต่โครงสร้างภายนอกไปจนถึงรายละเอียดภายใน เพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานจริงและความหรูหราในชีวิตประจำวัน เมื่อมองจากภายนอกสิ่งแรกที่สะดุดตาคือดีไซน์ใหม่ทั้งหมดของ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ตัวรถดูแข็งแกร่งแต่ยังคงความหรูหราทันสมัย เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ลายใหม่ที่สะท้อนถึงความบึกบึนสไตล์รถกระบะพรีเมียม ไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Matrix พร้อมไฟ Daytime Running Light ที่ให้แสงสว่างชัดเจนและดูมีความล้ำยุค กันชนหน้าและซุ้มล้อดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มภาพลักษณ์ความแข็งแรง ด้านข้างตัวรถเน้นเส้นสายที่รับกับแสงเงาได้อย่างลงตัวทำให้ดูมีมิติและความพรีเมียมมากขึ้น ในส่วนของล้อ Isuzu ได้ใส่ล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ขนาด สิบแปด นิ้วที่ทั้งสวยงามและเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ พื้นที่ใต้ท้องรถยกสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความสามารถในการลุยเส้นทางทุรกันดาร ไม่ว่าจะเป็นถนนในเมืองหรือเส้นทางออฟโรด D-Max สองพันยี่สิบหก ก็สามารถตอบโจทย์ได้ครบทุกมิติ ด้านหลังมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงใหม่ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว และกันชนท้ายดีไซน์สปอร์ตแต่ยังคงความแข็งแรงไว้เหมือนเดิม เข้าสู่ภายในห้องโดยสารต้องบอกว่า Isuzu ยกระดับความหรูหราไปอีกขั้น ภายในตกแต่งด้วยวัสดุคุณภาพสูงมากขึ้น เบาะหนังแท้พร้อมการเย็บลายใหม่ที่ดูหรูหรา พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันทรงสปอร์ตที่จับกระชับมือ แผงคอนโซลหน้าถูกออกแบบใหม่หมด พร้อมหน้าจออินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัสขนาดใหญ่กว่าเดิมถึง สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายมีจอแสดงผลแบบดิจิทัลขนาด เจ็ด นิ้วสำหรับผู้ขับขี่เพิ่มความสะดวกสบายในการดูข้อมูลต่างๆ ระหว่างขับขี่ ระบบเครื่องเสียงก็ได้รับการอัปเกรดใหม่ ให้เสียงที่คมชัดและทรงพลังพร้อมระบบควบคุมอุณหภูมิอัตโนมัติแยกโซน เบาะหลังปรับเอนได้และมีพื้นที่กว้างขวางมากขึ้น ทำให้ผู้โดยสารทุกคนรู้สึกสบายตลอดการเดินทาง อีกทั้งยังมีไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สร้างบรรยากาศหรูหราในยามค่ำคืน ทางด้านสมรรถนะ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก มาพร้อมเครื่องยนต์ดีเซล สามจุดศูนย์ ลิตร Blue Power Generation ใหม่ให้กำลังสูงสุดประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิดมหาศาลถึง สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่ปรับจูนใหม่ให้ตอบสนองได้รวดเร็วและนุ่มนวลกว่าเดิม ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อที่สามารถเลือกปรับโหมดได้ตามสภาพถนน ทั้งโหมด สอง เอช สี่ เอช และ สี่ แอล ช่วยให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมืองทำได้อย่างมั่นใจ ในส่วนของเทคโนโลยีความปลอดภัย Isuzu ได้ติดตั้งระบบความปลอดภัยขั้นสูง เช่นระบบเบรกอัตโนมัติฉุกเฉิน เอ อี บี ระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน แอล เค เอ และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาที่ช่วยให้ผู้ขับขี่มองเห็นได้รอบทิศทาง เพิ่มความมั่นใจในทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับคนเดินถนนระบบเตือนมุมอับสายตาและระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติซึ่งทั้งหมดนี้ทำให้ Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก ก้าวขึ้นมาอยู่ในระดับเดียวกับรถกระบะหรูจากยุโรปได้อย่างภาคภูมิ ในเรื่องขององค์การขับขี่จริงเสียงเครื่องยนต์ถูกปรับให้เงียบลง ห้องโดยสารเก็บเสียงได้ดีขึ้นการตอบสนองของพวงมาลัยแม่นยำกว่าเดิม และช่วงล่างได้รับการปรับจูนให้สมดุลระหว่างความนุ่มนวลและความมั่นคงในการเข้าโค้ง การเร่งแซงทำได้ดีและมีแรงดึงต่อเนื่อง เหมาะทั้งกับการใช้งานทั่วไปและการเดินทางไกล ในด้านราคาคาดการณ์ว่า Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก จะมีราคาเริ่มต้นในประเทศไทยอยู่ที่ประมาณ แปดแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นพื้นฐาน และอาจสูงถึง หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่น บาทสำหรับรุ่นท็อปสุดที่มาพร้อมระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ และอุปกรณ์ครบครันระดับพรีเมียม เรียกได้ว่ารุ่นใหม่นี้ Isuzu ได้ปรับทุกอย่างให้เหนือกว่าคู่แข่งอย่างแท้จริง ทั้งดีไซน์เทคโนโลยีสมรรถนะและความปลอดภัยใครที่กำลังมองหารถกระบะที่ทั้งสวยหรูแข็งแกร่งและขับดี Isuzu D-Max สองพันยี่สิบหก คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้าม และนี่คือทั้งหมดขององค์การรีวิววันนี้ครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Road Test ที เอช เพื่อไม่พลาดการอัปเดตข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ